Q N A English or Spanish Thai พี่ชื่ออะไรอะเรียกเราอเลนก็ได้ ทำไมชื่อ Zoul-Allen ทำไมไม่เล่นเกนชิน ยาวหน่อยแล้วกัน ชื่ออเลนเนี่ยคือเท่ดีเฉยส่วนโซข้างหน้าเนี่ยมันได้มาจากเราเคยทำช่อง YouTube กากๆเมื่อตอนเด็กอยู่ และชื่อเนี่ยมันนำหน้าด้วยตัว Z ฉันก็เลยอยากเอามาใส่ ส่วนโซก็ล้อมาจากคำว่าโซวิญญาณ มันดูอัปมงคลดิ ส่วนทำไมเล่นเกนชินเพื่อนชวนเล่นฮะ แต่ทุกวันนี้มันก็ออกไป touch card กันหมดแล้วล่ะ ทิ้งไว้คนเดียวไอ้เพื่อน เริ่มเล่นเกนชิน patch ไหนคะ 3.1 ฮะ คานตามนิโรมาเลย บอกตัวตนให้เรารู้จักหน่อยสิ บอกตัวตนเหรอ Oh my god Bocchi is literally me ตึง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 ถ้าเป็นนักเดินทางจะทำอะไร จับไพมอนแดกอายุเท่าไหร่ นั่นดิ ไม่ได้นับเลยฟังจากเสียงคิดว่าเท่าไหร่ มีวิธีทำคอนเทนต์แล้ววิวเยอะไหมครับ ถามฉันนะ วิวเยอะตายเลย โซโลกับอาชารอนใครหลงหนักกว่ากัน คิดยังไงกับเพลง Mesmerizer ไม่เคยฟังเลย สาคูกับท่านพ่อใครเก่งกว่ากันครับ สลามไฟ หากเกมมีคีแบบ 1,000% คิดว่าเกมจะเป็นไง มันจะเก่งเกินไปแล้ว คูลูคูลูปั่นนะครับอย่าซีฉันซีมากซีจริงๆ เป็นเกมไหมครัช I'm stretch ขอตอกได้เปล่า มาเลย จำอ้ายได้บ่ฉันจำพวกเธอได้หมดทุกคนละคิดว่าใคร underrated สุดในเกนชินและรางดาว เราไม่ค่อยรู้ meta ตอบไม่ได้มั้งถ้าเลือกไปเดทกับตัวละครในเกนชินจะไปกับใครครับ นาเวียแล้วกันน่าสนุกดี เฮ้ยถ้าสนุกไปกับไซโน่เลยอะชอบดูเมะอะไรบ้างและอันไหนมากสุดชอบดูตอนกินข้าวมากที่นึกออกเลยก็จะมีโจโจ้เชนซอแมนจูสึไคเซ็นแอทแทคออนไททันเลิฟไลท์
และอีกเยอะที่ไม่ได้ใส่
ส่วนที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นเตกิโนโกแล้วกันไม่ค่อยเป็นกระแสแต่เราจะรักมากเลย ถึงคนชอบฝนฮะ
ดูปากผมนะครับคุย
จะเล่น Zenless Zone Zero ไหมไม่รู้จัก Fundamental Paper Education ไหมไม่ถ้าเข้าไปแทวจะอยู่เมืองไหนฟอนเทแล้วกันอยากได้ธาตุอะไรลมบิน อยากสนิทกับใครลูมีนดูพึ่งพาได้อยากทำอาชีพอะไร ผมจะเป็น Master Chef Thailand มีสถานะอะไรเป็นประชาชนก็พอละ อยู่จังหวัดอะไรโรบินกับฟูน่ารักอยู่จังหวัดกทม เกมแรกที่เล่นของหมีคือ Honkai Impact 3ครับแต่เลิกเล่นไปแล้วอยากเลิกเปย์ต้องทำไงครับไปหาหมอบ้างนะทำไมต้องน่ารักด้วยครับโอ้โหแหมพี่ก็ขอเงินไม่ให้จะมีสมาชิกไหม เคยคิดจะทำอยู่นะแต่ไม่รู้จะให้อะไรคนสมัครอะ <laughs> ชอบตัวไหนสุดในจักรวาลหมีชอบโปรไฟล์เธอใช้ได้เลยมีบัตรผ่าน FBI ไหมครับและมันคืออยากรู้ที่ไปที่มาของปกช่องฮะ เราได้ไอหมอนี่มาจากเว็บ Picreel นะมันมาลงเหมือนพวกแอปทำอวตารแหละแต่เราว่าจะไปจ้างเขาให้วาดใหม่อยู่ขอตั้งเลยดิเกนชินกับนางดาวชอบเกมไหนมากกว่าMinecraft waifu หนึ่งในตลอดกาลคือใครอันนี้ตอบนอกจากเกมได้ใช่ไหมงั้นก็ท่านมาคิมะแล้วกัน
君の虜にってしまえばきっと。
เคยหลง femboy ในเกนชินไหมไม่ อยากกินกล้ามฮิโตะหรือวิโรจน์กว่ากัน pass next ถ้าได้ทำงานมิโฮโยะได้ตำแหน่งอะไร อย่าเป็นคนภาคฮีริเชอร์รางดาวเกนชินตอนนี้เล่นแล้วมากกันฮะช่วงนี้รางดาวอะปั้นเฮอร์ต้าอยู่ ชอบเมย์โลกไหนสุดของ Impact เราไม่รู้จักอีนี่ปล่อยไปงั้นก็เหลือแค่อาเชลอนแล้วล่ะครับ
ขอให้ความรักมีแต่ความสุข
ตัวไหน damage เยอะสุดของ2เกมที่เล่นอเล็กซิโนกับโฮตารุฮะปานเพิง เฮอร์ต้าเป็นตัวละครที่มีสีชมพูและมีหางใช่หรือไม่ ไม่น่านะทำไมถึงมาทำ YouTube ไอเดียเริ่มแรกเนี่ยคือเราคิดว่าคอนเทนต์เกมค่ายหมีในไทยเนี่ยมันมีสาระเกินไปหน่อยฮะ <laughs> เราจะทำให้มันไร้สาระเอง ส่วนที่อยากขยายไปทำเมะเนี่ยคืออยากให้คนรู้จักคอนเทนต์แนวสกิดเยอะๆฮะ เราชอบมากนะแต่ในไทยเราไม่ค่อยมี จริงๆก็เหมือนจะมีนะแต่เป็นแบบว่าเอาของฝรั่งมาพากย์ปะใช้โทรศัพท์อะไรเล่นเกมครับขอละเอียดยันพื้นที่และเน็ตฉันใช้ Xiaomi Pad 5 เน็ตค่ายแดงพื้นที่ 4x2 บล็อกกวนตีนคนดูอีกแล้ว นอกจากเกนชินกับเราเล่นอะไรอีก เกมปัญญาอ่อน main ตัวแรกในเกนชิน ID เก่าเราสมัยเกมเปิดเรารักปู่จงมากนะหล่อ ทำไงดีเปิดแฟนแล้วได้ฮิเมโกะฮะฉันอยากได้ฮิเมโกะฉะนั้นฉันจะไม่ว่านานเด็ดขาดหลุดเลยไปซะ ขอชื่อเมนูที่เอทำได้ไหมครับไม่น่ามีนะเกิดวันไหนเดือนอะไร เคยทำอะไรแผลงๆในเกมบ้างพยายามปั้นฟูเป็น on field ฮะก็ท่าตีน้องมันเท่อะ ชอบสีอะไรสีดำฮะผมเป็นหนึ่งเดียวความมืด main ใครในเกนชินกับรางดาวรางดาวคือ ส่วนเกนชินอยู่ข้อต่อไปฮะมีความสัมพันธ์กับเอยังไงนั่นสินะเอ๋
คุดมาถ้าอ่านการ์ตูน
ใช่ฮะศัตรูเกลียดใครที่สุดในเกนชินอยู่ข้อที่แล้วฮะเอหน้าหยิกแก้มไหมคะมากชอบใครที่สุดในเกนชินถ้าชอบน่ะเหรองั้นก็ต้องเป็นฟุ ที่เคยโพสต์ว่าน้องไฟ คือประชดใช่ไหม เทพที่รอบรองจากเอคือ <laughs> แหงอยู่แล้วแล้วไม่งั้นฉันจะกดมาทำไมเราส่วนข้อ2นี่แก้คำหน่อยนะก็บอกว่าเหม็นขี้หน้านั่นไงเหม็นขี้หยัชอบน้องฟูฮะตอบไปแล้วคิดจะเปิด Discord ไหม ถามได้ดิทุกคนว่าไงสำหรับเราคิดว่าถ้า sub เยอะกว่านี้อาจจะทำอ่ะนะเต๋ากับฟุกใครสว่างกัน สปาร์เกิลส่ง fan art ได้ทางไหนแผนต่อไปยังไงอุ้ยเราจะมี fan art แล้วเหรอเนี่ยน่ารักที่สุดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งมาใน Discord ได้เลยนะ ส่วนต่อจากนี้ก็คงจะทำท่องต่อไปเลยนะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ โอเคหมดละ ขอบคุณสำหรับคำถามนะทุกคนทุกคนคนสำคัญมากๆเลยที่ทำให้ฉันมาถึงจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ไรดอนมา